สงบ ควรเป็นเป้าหมาย วุ่นวาย ใช่ว่าสุขสันต์ มุ่งหน้าลดละชนะทุกวัน ใช่เพิ่มโทษทันร้อนนั้นมากมี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศ สดเป็นประจำทุกๆค่ำวันอาทิตย์ เวลาดีๆ 20:01 น.โดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็นวันอาทิตย์ที่ 21 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน 10 ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมในลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกันที่เพิ่งจะเสร็จภารกิจ ในเรื่องของการทำวัดเย็นพากันฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติแผ่เมตตา น้อมนำในสิ่งที่เป็นองค์ความรู้นำพาปัญญาก่อเกิด ในการพิจารณาในเรื่องของการใช้ชีวิตในโลกนี้ หรือในชาตินี้ ให้เป็นประโยชน์เป็นไป เพื่อความอิ่มเอมเป็นปรีพอเราเกิดมาทั้งทีมันก็ต้องสั่งสมความดีไว้ก่อนจะสิ้นลมไป นั่นภารกิจก็นะกระชั้นชิดเลยนะ เพิ่งจะจ้ำมาเลยคุณโยมทุกครั้งในเวลาออกอากาศสดก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าผู้มาปฏิบัติธรรมก็เต็มศาลานะเราก็ต้องดูแลให้เป็นอย่างดีแล้วก็มาต่อกันในเรื่องของการออกอากาศสดอย่างนี้นะก็เป็นเรื่องที่เราตั้งจิตตั้งใจ อาจจะมีเสียงรบกวนจากทีมช่างบ้างเพราะว่าช่วงนี้ช่างก็เร่งงาน ในส่วนของศาลา แสดงธรรมซึ่งเป็นเป้าหมายเป็นวัตถุประสงค์ของการทอดกฐินสามัคคีซึ่งกำหนดไว้วันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมที่กำลังจะถึงในเดือนหน้านี้ ออกพรรษาวันที่ 7 ตุลาคมแล้วก็วันที่ 12 ก็ทอดกฐินอาทิตย์แรกเลย ให้แล้วเสร็จสำเร็จไปด้วยดี งั้นในส่วนของศาลาแสดงธรรมหลังนี้นั้นเป็นหลังที่กำลังบูรณะอยู่คุณโยม คือช่างชุดที่เป็นชุดงานวงกบไม้เนี่ย ถ้าเขาไม่ทำให้เสร็จเนี่ย ชุดกระจกที่จะมาติดตั้งหรือมาวัดพื้นที่เนี่ยก็เข้าไม่ได้ มันเป็นการเชื่อมงานกันระหว่างงานหนึ่งสู่งานหนึ่ง งั้นก็มีคิวงานกันก็ต้องดูแลกันไว้ หลังจากกระจกติดตั้งเสร็จช่างสีก็จะต้องเข้ามาเก็บสีแหละนะเพื่อการดำเนินงานจะได้เป็นไปเพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ให้ทัน ฉะนั้นหลังนี้ก็จะใช้ประโยชน์ในส่วนของการแสดงธรรมทั้งวันคุณโยม ชื่อก็บอกแล้วว่าศาลาแสดงธรรม ซึ่งก็เป็นประโยชน์สำหรับนะผู้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ทั้งภาคกลางวันภาคกลางคืนภาคเช้าก็มี เพราะว่าอยู่ข้างๆกับสระแก้วมณีลมก็พัดทั้งวันอย่างนี้ ก็เป็นศาลาโอเพนแอร์คุณโยมนะก็คือใช้ลมธรรมชาติช่วย ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขไป อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนั้นในส่วนของวันที่12ตุลาคมก็เป็น ช่วงของเขตบุญกฐินเริ่มต้นตั้งแต่ออกพรรษาไปจนถึงวันลอยกระทงนะขึ้น15ค่ำเดือน12ญาติโยมทั้งหลายที่เป็นผู้ใฝ่ในทางบุญเกื้อหนุนในทางประโยชน์ที่จะค้ำคูณในส่วนของพระศาสนาก็ มีทั้งภาคปฏิบัติบูชาแล้วก็มีทั้งภาคสนับสนุน เรื่องของปัจจัยพื้นฐานเพื่อเติมเต็มให้ ปีนี้เองก็มีคุณแม่นิพาปริยังกูลพร้อมด้วยครอบครัวก็รับเป็นประธานอุปถัมภ์ไว้ แล้วก็ที่เหลือก็เปิดให้สามัคคีกันไปนะญาติโยมก็มาร่วมบุญกันวันนี้มีโยมไข่แสงช่างแก้ว ร่วมบุญในส่วนของนะการเป็นประธานร่วม1กองบุญหลัก 10,000 บาทนะก็โมทนาบุญกับท่านด้วย นั้นก็เปิดโอกาส ให้หลายท่านได้ร่วมกันนะจับจองเป็นเจ้าของบุญในครั้งนี้เพราะว่าเป็นกาลทาน1ปีรอมานะพอถึงเวลาก็เริ่มต้นตั้งแต่ออกพรรษาเป็นต้นไป แล้วก็ครั้งเดียวด้วยนะการทอด ก็เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในวัดนั้นๆที่รับนะก็มี เรื่องของข้อกำหนดไว้ไม่ใช่นึกอยากจะรับก็รับอยู่ร่ำไปไม่ใช่คุณโยมคนจองแล้วจองเลยแล้วก็ทอดได้เพียงครั้งเดียวรับได้ครั้งเดียวแล้วก็ผ่านไป ที่เหลือก็นะว่ากันต่อไปปีต่อไปนะเท่านั้นเอง งั้นท่านใดที่มีศรัทธาก็โมทนาบุญกันแจ้งความประสงค์ได้ที่061 919 9149เนี่ย061 919 9149วันนี้สถานการณ์น้ำในเขต จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองหลายพื้นที่ก็นะมีการเอ่อล้นบ้างนะส่วนของเราเองอยู่ลาดบัวหลวงนะมาอยู่ชิดทางฝั่ง นะแถบของนนทบุรีแถบของทางเส้นทางที่จะไปสุพรรณบุรีนี่มันก็ยังไม่ นะปริ่มมากนะก็ยังห่างอยู่แต่ก็ยังเอาแน่มานอนไม่ได้ ในเรื่องเหล่านี้เราก็ต้องพิจารณาเราก็ต้องรู้ไม่ประมาทเพ้อไผ จึงเตรียมระบบป้องกันไว้นะถ้าเกิดนะมีน้ำเอ่อไหลก็ต้องวิทย์ออกนะก็ต้องหาวิธีหาที่ไปนะ ต้องบริหารจัดการกัน นะเราก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆไว้นะแล้วก็มีสระ ที่เรามีสระรองรับน้ำไว้ส่วนหนึ่งละนะแล้วก็มีในส่วนของแปลงใหม่ที่เราซื้อไว้ก็เตรียมพร้อมที่จะดำเนินการในการปรับพื้นที่ สร้างวัดสร้างวากันต่อไปนะนี่ก็เป็นส่วนของแปลง9ไร่นะที่เราจะซื้อไว้ ตอนนี้ก็เริ่มทำขอบเขตแบ่งกับเขตของญาติโยมคือรู้ขอบรู้เขตแล้วก็ นะทำแนวเลยนะเพื่อความชัดเจนให้รู้นี่เขตวัดนะนี่เขตโยมนะ ก็จะได้ง่ายต่อการที่เราจะบริหาร ถ้าเรารวมกันซะแล้วเนี่ยแหมมันก็พอผ่านล่วงเลยการรุ่นลูกรุ่นหลานนี่ก็มาทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นที่วัดนี่ที่โยมนะทะเลาะกัน นี่ก็เป็นเรื่องต้องระวังนะอันนั้นเราก็ไม่ผิดใจกันก็คือเคลียร์กันซะก่อนเลยทำให้เป็นแนวเป็นเขตไป9ไร่แค่ไหนก็แค่นั้นซ้ายขวาหน้าหลัง รู้ขอบเขตในส่วนนี้ ก็ทำเป็นร่องน้ำเลยคุณโยมแล้วก็นะทำแนวเขตให้ชัดเจน เราจะได้อุ่นใจในอนาคตการต่อไปในภายภาคหน้าเราก็ทำประโยชน์ให้เต็มที่นะเพราะว่าพอรู้ขอบรู้เขตอย่างนี้เราก็ไม่ล้ำเขตกัน อันนี้ก็เป็นส่วนที่ตั้งใจนั้นเครื่องจักรใหญ่ก็เริ่มต้นเข้ามาแล้ว นี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นภารกิจที่ต้องดำเนินการต่อไป หลังจากที่เราได้จัดซื้อที่ดินมาแล้วนะในปีนี้เราก็ทำให้มันเกิดประโยชน์ ให้คุ้มค่าไว้ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายเนี่ยปลูกต้นไม้ แล้วก็ให้ญาติโยมได้มาใช้ประโยชน์พระสงฆ์ก็ได้ใช้ประโยชน์กับความเป็นธรรมชาติที่ร่มเย็น เพราะว่าวัดป่าก็เป็นแบบนี้คุณโยมไม่ได้เน้นในเรื่องของเสนาสนะมาก มีแค่ที่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ใช้เท่าที่จำเป็นแล้วก็อยู่กับต้นไม้ไป ก็เป็นเป้าหมายที่เราวางไว้ ฉันก็โมทนาบุญทุกท่านเลยนะที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนกันมายาวไกล ทั้งที่ติดตามรายการทาง YouTube อยู่แล้วด้วยนะนี่ก็ติดตามกันอยู่ร่ำไปแล้วก็มีติดตามกันใหม่ๆสำหรับผู้เพิ่งฟังธรรม ก็อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอลาดบัวหลวง นะซึ่งก็จะเป็นวัดที่กำลังพัฒนาให้เป็นวัดป่าแก้วมณีนพเก้าสืบไป โยมก็ติดตามในเพจวัดชมได้ทุกวัน กิจกรรมต่างๆแล้วก็ลงให้ญาติโยมได้ชมกันแล้วก็ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการธรรมะอยู่เป็นประจำได้ทางช่อง YouTube พิมพ์คำว่ารายการธรรมรัศมีธรรมก็จะเจอ ติดตามได้มีเป็นพันๆคลิปแล้วเพราะว่าออกอากาศทุกวันอยู่แล้วในส่วนของพื้นที่ต่างๆที่เราเสกสรร ก็พยายามลงไว้ วันนี้ยกคำโครประพันธ์ไว้ต้นบท เรื่องความสงบให้เรานั้น ได้มีโอกาสในการได้สัมผัสบ้างนะบางคนมีแต่ว้าวุ่นอยู่ยาวไกลพอถึงเวลา ควรที่จะมีความสงบบ้างก่อนที่จะสิ้นชีพดับขันไป จะได้ประโยชน์บ้างกับชีวิตหนึ่งที่เราได้เกิดมา การสงบควรเป็นเป้าหมาย วุ่นวายใช่ว่าสุขสันต์มุ่งหน้าลดละชนะทุกวัน ใช่เพิ่มโทษทันร้อนนั้นมากมี งั้นสงบควรเป็นเป้าหมายคือพวกเราเนี่ยบางคนบางท่านนะ อายุอานามก็มากขึ้นมากขึ้นทุกปี งั้นเวลาของเราที่จะอยู่บนโลกนี้มันก็สั้นลงสั้นลงมันเป็นของมันอย่างนั้น คือไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้านะจะอยู่กันสักกี่คืนกี่วัน เราจะต้องเตรียมความพร้อมซ้อมให้ทัน เรื่องความสงบระงับนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็น ถ้าเราเกิดไปว้าวุ่น ร้องตีโพยตีพายตอนที่เราจะชีพมาลายตอนจะวายปราณอย่างนั้น มันก็จะมากไปด้วยความโศกสันจิตมันเศร้าหมองนี่ทุกขติมันก็จะเป็นที่ไปละนะก็จะเป็นโทษทันแหละ แทนที่จะไปดีก็ไปในที่ไม่ดีซะแล้วนะมันเป็นซะอย่างนั้น เพราะจิตมันไม่สงบนะมันดิ้นรนขวนขวายนะตีโพยตีพาย บางคนก็ร้องโอดโอยโวยวาย ก็เป็นอย่างนั้น แล้วหาความสุขไม่เจอเลยนะเพราะไม่ได้ซ้อมไว้ก่อนนะเตรียมไม่ทันเตรียมใจไม่ทันไม่นึกว่าเราจะอาสันในวันนี้วันนั้นหรือวันไหน แต่ของจริงนั้นต้องพิจารณาล่วงหน้าเลยนะ รู้เท่าทันว่าเราอยู่มาจนป่านนี้เราจะต้องเตรียมพร้อมแล้ว นะจะย้ายสำนักครัวจะไปอยู่กับยมบาลซะตั้งวันหนึ่งวันใดแต่มันต้องมีแล้วล่ะนะไม่ไกลไม่ใกล้นะมันต้องมีสักวันหนึ่งที่เราจะต้องไป มันหนีไม่พ้นสักคนเดียว นั้นยามอยู่เราก็มุ่งหน้าลดละ นะฮะเวลาในการบำเพ็ญเพียรบ้าง ชนะกิเลสบ้างสักวันสองวันอย่างพระรีวันพระเนี่ย บางคนเขาก็ตั้งใจนะ รับอุโบสถศีลตั้งแต่เช้ามืดเลยหนึ่งราตรีเลยนะค้างแรมหนึ่งคืนตั้งใจรักษาศีลอุโบสถ8ประการ นะแล้วก็ไม่ เกิดความเหี้ยมโหดนะไม่ประหารชีวิตของคนและสัตว์นะคือทุกวันก็พยายามประคับประคองให้ได้อย่างนี้ ไม่เหี้ยมโหดไม่เบียดเบียนชีวิตของคนและสัตว์หรือทรัพย์สินใดก็ตามที หรือเบียดเบียนตนเองด้วยการเมาไม้ นะสุราเมรัยอย่างนี้ ก็เว้นหมดนะ คือตั้งใจเอาจริงเอาจัง ฉันมุ่งหน้าลดละในชนะนะให้ได้ทุกวัน ในเมื่อวันหนึ่งวันใดเราชนะได้แล้วนั้นเนี่ย โอกาสชนะในวันถัดไปนั้นก็มีโอกาสได้ อยู่ที่เรา พอเรารู้ช่องซะแล้วเราก็ ไปต่อสบายๆสำคัญเราไม่รู้ช่องเราก็เลยแพ้พ่าย นะทำให้กิเลสมันครอบงำหัวใจเราได้โกรธเฉยเลย โลภซะมากเลยแล้วก็ยึดติดซะมากเลยแล้วก็เสียหาย นั้นเราอยู่แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันต้องเอาออกคุณโยม แต่เรากลับไปเอาเข้าซะมันก็เลยเพิ่มโทษทัณฑ์เราอยากได้มากมีทุจริตก็เอา ปล้นเขาจี้เขาหลอกเขาเอาหมดเลยนะในความอยากได้ก็เป็นโทษทัณฑ์เรา ฉะนั้นเราจะอยู่หนึ่งวันแต่การอยู่นั้นกลับทำให้คนอื่นเขาเสียหายเป็นความชั่วหยาบเป็นความชั่วร้าย การอยู่ของเราหนึ่งวันก็มีแต่โทษทัณฑ์แต่ทำให้เราต้องพบเจอเพศภัย แม้ละจากโลกนี้ไปเนี่ย ก็ไม่รู้ต้องรับสภาพกรรมอีกขนาดไหนที่เราทำมานะ ฉะนั้นเราจะอยู่หนึ่งวันเพื่อเพิ่มโทษทัณฑ์อย่างนี้มันก็ไม่ควร เนี่ยความร้อนแผดเผาใจของเรามันก็จะมากขึ้นมากขึ้นอย่างนี้ แต่ถ้าเราอยู่หนึ่งวันในการสร้างแต่คุณงามและความดีเสียสละเป็นผู้เกื้อกูลผู้เรียกว่าเป็นผู้ให้ ในการนี้แล้วก็ทำให้เราสุขีแบบจิตมันจะมีจาคานุสติในหัวจิตหัวใจ นึกถึงแต่เรื่องบุญทานกุศลที่เราทำไว้ ก็เป็นอย่างนั้น หลายคนหลายท่านที่ตั้งใจมุ่งมั่น ตามวิสัยปีหนึ่งบางทีเขาก็จองกันนะอย่างกฐินเนี่ยเขาก็จองกันปีหนึ่งเขาก็เก็บหอมรอมริบนะเก็บตั้งต้นปีกลางปีปีนี้จะทอดกฐินเนี่ยเขาจองกันข้ามปีด้วยซ้ำไปเนี่ยเขาก็เตรียมพร้อมมีกระปุกเขาก็หยอดไว้ ปีหนึ่งก็จิตใจก็ใฝ่อยู่ในทางบุญพอถึงเวลาก็ไปช่วยกัน ตัวกฐินนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของผ้า ที่เราเตรียมไว้อย่างวัดป่าเนี่ยก็เป็นผ้าขาว ต้องมาตัดมาเย็บแล้วก็มาย้อมแล้วก็มาซักแล้วก็มาตากมาห่มแล้วก็มากราน นะจึงสามารถที่จะครองกฐินให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ตามที่เขาตั้งข้อปฏิบัติข้อวัดไว้อย่างนี้แต่ถ้าเป็นวัดทั่วไปวัดบ้านเขาก็สำเร็จรูปมาเลย เป็นสำรับมาเลยแล้วก็ว่ากันสดเลยไม่ต้องมานั่งพะวงอะไรนะทอดเสร็จแป๊บเดียวสวดเสร็จก็ สำเร็จเป็นผ้ากฐินได้อันนี้ก็แล้วแต่ วิถีของแต่ละวัดนะเป็นข้อปฏิบัตินะที่เขาตกลงกัน ดังนั้นในส่วนของ การตั้งจิตตั้งใจ น้อมกุศลให้เกิดขึ้นในการนี้นั้นเขาก็ต้องรอคอยเวลา เป็นแรมปีหยอดกระปุกอย่างนี้ อานิสงส์นั้นก็เกิดมีกับผู้ที่เขาตั้งใจที่จะทำไว้คือมันนึกถึงอยู่แล้ว คือรวบรวมสรรพกำลังทั้งหมดว่าเอ้ยเรารับกฐินไว้เราต้องอยู่ให้มันแข็งแรงยืนอายุไว้ ให้มันยาวไกลแข็งแรงกระปรี้กระเป๋าแล้วก็ต้องเตรียมในเรื่องความพร้อมไว้ทุกด้านนะ เพราะเราเป็นประธานนี่ เราจองกันไว้นี่แหมจะไปทิ้งก็ไม่ใช่เรื่อง ตั้งใจเอาซะสำเร็จตามที่เราปรารถนา ทางวัดทางวาเองเนี่ยตัวกฐินเป็นเรื่องของผ้าแต่ว่าตัวทางวัดทางวาก็พลอยได้อานิสงส์เพราะว่า มันไม่ได้มาแต่ผ้าก็มาในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานคือปัจจัยสี่ ญาติโยมก็มีในเรื่องของกัปปิยภัณฑ์บ้างเงินทองบ้างนะตามสมควรแก่กำลังที่มีเขาก็ดูแลบริวาร เป็นบริวารกฐินนะก็เป็นงบประมาณวัตถุประสงค์ที่มีของเราเนี่ยวัตถุประสงค์ปีนี้ก็มีทั้ง ส่วนที่เป็นตัวศาลาที่เราพัฒนาอยู่เนี่ยศาลาเอามาบูรณะ เอามาปรับปรุงเอามาเติมเต็มให้แล้วเสร็จตามที่เรามุ่งหมาย แล้วก็ส่วนที่เราจะซื้อที่ดินเป็นถนนทางออกเนี่ยเราก็เตรียมพร้อมไว้ถ้ามันถึงนะถ้ามันได้ก็ว่าไปในส่วนที่ไม่ได้ก็ต่อยอดไป ในภายภาคหน้าก็สะสมไป ตามโอกาสที่มี ฉะนั้นทางวัดก็ได้อานิสงส์ก็คือมีส่วนของงบประมาณบ้าง ในการนี้ เพื่อเป็นน้ำเป็นไฟที่มีตลอดทั้งปีในการภาคปฏิบัติเนี่ยฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่บริหารจัดการ อันนี้ก็มาจากปัจจัยกฐิน ที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกัน เราเป็นบริวารหรือจะเป็นข้าวของเครื่องใช้อย่างข้าวของเครื่องใช้ปีนี้เรามีบริวารเป็นเครื่องยนต์สำหรับสูบน้ำเพราะว่า เราต้องมีวิทน้ำเข้าสูบน้ำออก อย่างนี้เนี่ยตอนที่น้ำล้นก็สูบออกนะตอนที่น้ำแห้งก็สูบเข้าวิทเข้า เนี่ยก็ต้องบริหารจัดสรรให้ดี แล้วเรามีเครื่องยนต์ นะในส่วนนี้เพราะว่านะมันเคลื่อนที่ได้นะไปประกอบกับตัวรถนะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจัดสรรขึ้นมา เราสร้างเป็นรถอเนกประสงค์คือรถการเกษตรนั่นแหละแต่ภาษาทั่วไปเขาเรียกรถอีแตนนะคือสูบน้ำได้ขับเคลื่อนได้ขนของได้ใช้อเนกประสงค์แล้วก็ไม่ได้แพงมากนะ เพราะเป็นรถประกอบขึ้นมาเองหลักหมื่นบาท คือตัวรถเนี่ยนะหมื่นบาทไม่ถึงแสนนะ หลักหมื่นตัวเครื่องยนต์ก็นะเดี๋ยวรับวันอังคารนี้เขาจะมาส่งให้แล้ว เครื่องยนต์มาก่อนตัวรถมาทีหลัง นะใช้เวลาประกอบประมาณ1 เดือนครึ่ง โดยประมาณเราก็ออกแบบไว้แล้วนะที่เราจะใช้ในการที่เราจะไปปั่น น้ำสูบน้ำตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ขับไปจอดไว้แล้วก็นะวิทย์เข้า แล้วก็ขนของในเรื่องการพัฒนาวัดวารามนะขนดินขนของได้ทั้งหมดนะอันนี้ก็เรียกว่ารถอเนกประสงค์ซึ่งเป็นรถการเกษตร นะก็ใช้ประโยชน์ได้ งั้นในเรื่องเครื่องยนต์กลไกก็ มีท่านเจ้าภาพทั้งหลายก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะเราก็จัดสรรในเรื่องของเครื่องยนต์มาก่อนในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวรถก็ค่อยๆทยอยนี่ก็เปิดเป็นสามัคคีนี่เป็นบริวารกฐินปีนี้ เราสร้างในส่วนที่เป็นศาลานะบูรณะขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติ แล้วก็สร้างในส่วนที่เป็นในยานพาหนะเอาไว้ใช้ในเรื่องของพื้นที่ นะวิ่งไปวิ่งมานะก็ประโยชน์มากมีฉะนั้นงบประมาณในส่วนนี้ก็ สามัคคีกันงั้นโยมที่มีศรัทธาที่มีกำลังที่มีความพร้อมท่านก็ เป็นเจ้าภาพให้นะทั้งคันก็ไม่เกิน 90,000 ประมาณนี้ เราก็เตรียมไว้ นะนี่มัดจำไปแล้ว 10,000 เพื่อจองให้เขาทำงานก่อนนะล่วงหน้านะอุปกรณ์ต่างๆก็จะประกอบให้ครบครันเหมือนรถกระบะก็ยังธรรมดา แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้หรูหราคือถ้าเป็นกระบะทั่วไปตาม ห้างที่เขารถห้างนะโอ้ 400,000 800,000 700,000 เป็นล้านที่ว่าเราไม่ได้มี นะโอกาสในการจะเข้าถึงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นด้วยแต่ถ้าซื้อรถดีๆมาวิ่งบนนาอย่างผมนึกภาพแล้วกันมันก็คงไม่เข้าท่านะเสียของเปล่าๆนะบางทีขนของหนักขนกิ่งไม้ขนขยะขนก็ต้องใช้รถประมาณนี้ งั้นเราใช้รถที่มันเหมาะควร มันก็จะง่าย ในการบริหารจัดการก็นะประโยชน์ก็มากมี งั้นเรื่องพวกนี้ก็ให้มันเหมาะควรครับนกน้อยทำรังแต่พอตัว ความหมองมัวก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรื่องในเรื่องของการเป็นภาระนะในส่วนนี้ งั้นเราก็รู้กำลังของเราว่าเราใช้งานประโยชน์ที่มากมีเนี่ยเราใช้งานรถประเภทนี้เราก็ออกแบบเราก็ทำขึ้นมา อันนี้ออกแบบเองเราก็ทำขึ้นมา งั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นมูลค่ามากนักทำให้เราไม่เสียดายมากนะเวลาที่เราจะขนข้าวขนของขนขยะขนของหนักต่างๆขนดินขนอะไรก็ตามแต่จิปาถะนะ เต็มที่ นะเพราะว่าถ้าเป็นรถแพงๆเป็นล้านอย่างเงี้ยโยมนึกภาพแล้วเอามาขนขยะขนข้าวขนของเอ๊ะมันก็ยังไงดิ มันก็ไม่ใช่ของไม่ใช่เรื่องที่จะดีโยมเองพิจารณาแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมเราหรูหราอย่างนี้ ซึ่งไม่ควรก็ต้องเอาแบบนี้วัดก็แค่นี้ก็เพียงพอ นั่นเลยออกแบบไว้นะหลายวัดเขาไปทำรถอเนกประสงค์หลายรูปแบบนะ บางคนดั้มได้ด้วยนะรถเดี๋ยวนี้เขาก็มีเครื่องยนต์กลไกที่เหมาะสมในการใช้งานมากขึ้นตามยุคตามสมัย นั้นเราก็ใช้อเนกประสงค์ทั้งสูบน้ำได้ด้วยทั้งเคลื่อนที่ได้ด้วยขนของได้ด้วยก็ว่าไปส่งพระ เวลามีกิจนิมนต์ก็นั่งข้างหลังปูเสื่อเข้านั่งกันไปก็เป็นอรรถรสหนึ่งนะ ราคาก็ไม่เท่าไหร่ในตอนนี้เราหาย 80,000 นะก็ช่วยกันไปนั้นใครจะรับเป็นเจ้าภาพถ้าเกิดยกทั้งคันเลยก็จะเขียนชื่อติดไว้ว่าเป็นบารมีโยมแล้ว นะผู้เป็นเจ้าภาพถวายนะ 80,000 บาทใครจะรับทั้งคันก็ยินดีนะ061 919 9149นะ061 919 9149ก็จารึกบันทึกชื่อไว้ไปไหนเขาก็รู้นี่รถ วัดป่าแก้วมณีนพเก้าโดยคุณอะไรก็ว่าไปเป็นผู้ถวาย 80,000 นะประมาณนี้ อันนี้ก็ตั้งใจนะก็อธิษฐานอยู่นะ ให้มีผู้ใหญ่ใจบุญในทุนใจดีผู้มากบารมีเกื้อกูลในการนี้แล้วเสร็จสำเร็จไปอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเป็นบริวารกฐินปีนี้ ก็เป็นสายบุญหนึ่งที่เราตั้งใจนั้นของที่เป็นบริวารก็ควรจะเป็นของที่ใช้ประโยชน์ได้จริง นะไม่เอามากองทิ้งหรือโชว์ไว้นะจะเป็นของใช้มันจะง่ายเพราะว่า ประโยชน์ที่เราจะนำพา ให้ใช้ประโยชน์นั้นก็จะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวไกลไปกับสิ่งต่างๆที่เราน้อมนำ ตั้งวัตถุประสงค์ไว้ก็ทำไปวันนี้จะวิ่งงานนั้นวันนั้นจะวิ่งงานนี้ นะนี่ก็เป็นเรื่องที่เราทุ่มเท ฉะนั้นสงบควรเป็นเป้าหมายเพราะฉะนั้นถึงที่สุดเราก็ละวางความหวือหวาความหรูหรานะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเรื่องที่ชาวบ้านก็จะเพ่งโทษพระสงฆ์เรานะถ้าเป็นสมัยก่อนก็ห้างสรรพสินค้าที่เดินกันโอ้โหเหลืองอลามใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาเรียกพระสงฆ์ว่าแครอทนะเป็นฉายาของทางโลกโลกเขาเรียกพระเรา แครอทนะเราไปอยู่ในจุดที่มันเป็นจุดที่ญาติโยมเพ่งโทษมันก็เสียหาย ฉะนั้นเดี๋ยวนี้ทำอะไรก็ต้องระวังมากเชียว อย่าได้ชะล่าใจ ความเลื่อมใสความศรัทธามันก็จะเสื่อมไปตามกาลเวลา ถ้าเราไม่รู้จักในการระมัดระวัง ฉะนั้นสงบควรเป็นเป้าหมาย พอเป็นพระมันต้องอยู่แบบวิถีพระนะ อยู่มันเรียบง่ายอยู่มันสมถะอยู่แบบโบราณโบราณที่เขาอยู่กันมานานนะอยู่กันมายาวไกลเราจะไปหลงกับยุคกับสมัย นะหลงกับวัตถุที่มันมากเกินไปตามยุคตามสมัยมันก็ไม่ควรนะเราก็ย้อนยุคโยมอันนี้ก็เป็นการย้อนยุค ทำที่9 ไร่ก็ทำเป็นร่องน้ำแบบโบราณปลูกต้นไม้นะอยู่กันใต้โคนไม้มีรถอีแตนวิ่งมาวิ่งไปวิ่งพัฒนาพื้นที่แล้วก็การปลูกสร้างสิ่งที่เป็นศาสนานั้นก็ พอสมควรนะที่จำเป็นต้องมีในเรื่องที่เหลือเราใช้ในส่วนของแปลงที่เรามีอยู่แล้วซึ่งก็ครบครันอยู่แล้วที่พักรับรองห้องน้ำห้องท่าเราก็มี อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราตั้งใจ งั้นเราจึงลดละนะชนะกิเลสในจิตใจนะไม่ใช่กิเลสหมดจากโยมแล้วมาพอกที่พระมันก็ไม่ใช่นะ ก็ต้องระวังในเรื่องนี้ไม่ใช่หมดจากโยมแล้วโยมสละหมดแล้วทรัพย์สินเงินทองถวายวัดหมดเรารับมาแล้วกิเลสนั้นมากมีเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่ายในเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่เป็นประโยชน์กับทางพระศาสนาเลยก็เสียดายเนี่ยเสียดาย เนี่ยนั้นใช่เพิ่มโทษทันร้อนนั้นมากมีสุดท้ายก็จะเป็นโทษเป็นภัย ความร้อนนะก็ทำให้อยู่ไม่ได้นะบางคนถึงขั้นต้องสึกขาลาเพศไป ก็เพราะเรื่องพวกนี้ งั้นเราละกิเลสไม่ใช่เพิ่มกิเลส นะเราละความนะอยากนะที่เราอยากได้อยากมีมันเบาบางจางคลายไป เหลือตามวิถีคุณโยมเอาตามวิถีทุกวันนี้ก็ต้องอยู่อย่างนี้ สมัยก่อนเคยสงสัยนะ ว่าทำไมครูบาอาจารย์ท่านอยู่ของท่านแบบนั้นท่านก็เลยเป็นพระที่อยู่จนถึงมรณภาพได้ แต่เราเนี่ยมาหลงในความหวือหวาหรูหราซะมากมายก็เลยนะอยู่กันไม่ค่อยถึง ไม่ทันได้มรณภาพไปซะก่อนว่ามีเหตุที่ต้องปิ๋วไปซะก่อนก็เป็นอย่างนี้ ท่านครูบาอาจารย์ท่านก็วางงานไว้ดีนะให้เราอยู่วิถีพระกันแบบนี้แบบไม่มีอะไรหรือมีก็เท่าที่จำเป็น งั้นเราก็เลยเข้าใจเลยสมัยก่อนก็ไม่เข้าใจหรอกสมัยก่อนก็เอาสนุกนะ มีญาติโยมก็อยากจะทำให้มันเต็มที่ตามกำลังที่มีแต่เอาเข้าจริงซะแล้วมันก็ไม่ได้ อาจจะไปสวมใส่ รองเท้าแพงๆคู่หนึ่งเป็นหมื่นเป็นพันโอ้โหมันก็ไม่ใช่วิสัย เราจะใช้ของที่มันแพงๆเกินหน้าเกินตาโยมนะโยมก็คงจะว่าให้นะเป็นพระเป็นเจ้าเอ๊ะมันจะละกิเลสยังไงทำไมของหรูหราซะมากมีนะมันก็เสียหายอายเขานะ มันเป็นอย่างนั้นก็โยมยุคสมัยมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องรู้วิถีว่าเราควรที่จะเป็นพระแบบไหน ฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจในเรื่องที่เราจะชนะกิเลสในหัวใจของเราเองทุกวันไปเนี่ยมันก็ต้องฝึกกันจริงๆเอาทุ่มเทกันจริงๆมีความเพียรกันจริงๆนั้นญาติโยมหลายท่านที่บั้นปลายชีวิตแล้วนั้นต้องมีเป้าหมาย อย่าปล่อยปละละเลยอย่าใช้ชีวิตสเปะสปะนะไม่มีทิศทางไม่เป็นโลกไม่เป็นภัยไม่เสียดายกันอย่างเสียดายชาติที่เราเกิดมา ฉะนั้นทุกครั้งก็จะพูดเสมอว่าเราพยายามลดชาติของการเวียนว่ายของเราท่านทั้งหลาย ให้มันได้น้อยลงน้อยลงจึงจะคุ้มค่า ไม่ใช่เราเกิดมาเพื่อเพิ่มชาติเกิดนะเกิดมาก็สร้างไปด้วยตัณหาราคะโทสะเวียนว่ายเป็นแสนชาติอย่างนี้โอ้เสียของโยม เราควรที่จะเกิดสัก3ชาติเอาหรือมากก็สุดก็สัก7ชาติเอาสัก3ชาติก็คือ3รอบอ่ะเต็มที่นะ หรือจะรอบนี้เลยก็ดีนะบางทีไม่ต้องรอรอบหน้านะ ก็ในเมื่อรอบนี้มีโอกาสแล้วเราไม่ไขว่คว้าเนี่ยเราไปรอรอบหน้าเนี่ยใครจะมาพาโยมมันก็ยากนะ เราเกิดมาในยุคที่พระศาสนาเหลือแต่เพียงแค่เสี้ยวเดียวเนี่ยโอ้โยมพระสงฆ์ก็ไม่ปฏิบัติแล้วโยมก็ไม่รักษาแล้วซึ่งศีลมีพระพุทธรูป ตั้งอยู่นะให้เราได้ชมเป็นของงดงามไปก็แค่นั้นเจ้าหลักธรรมคำสอนเจ้าคนปฏิบัติไม่มีใครเลย นะก็เละเทะกัน นั่นเลยจะไป ถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในยุคสมัยนั้นมันก็น่าจะห่างไกลนะขนาดยุคนี้เรายังห่างขนาดนี้ยุคน่าจะห่างขนาดไหน งั้นเราเอาซะก่อนยุคนี้ทำให้เต็มที่ก่อนที่เราจะลาลับดับชีพไปก็ยังถือว่าเราลดชาติเกิดหรืออาจจะเกิดชาติสุดท้ายก็ได้ นี่ก็เป็นความตั้งใจเนี่ยเชื่อว่าหลายท่านที่มีความทุ่มเทเนี่ยเขาก็เป้าหมายเลยชัดเจน แล้วก็ไม่อายใครด้วยสมัยก่อนต้องอายนะ เนี่ยยุคหนึ่งเนี่ยโอ้ถ้าคุยกันเรื่องธรรมะคุยเรื่องมรรคผลนิพพานเนี่ยดูน่าอายนะ โอ้เธอมันเคร่งจัดเลยนะศาสนาว่าอย่างนี้แต่ปัจจุบันเราเห็นความวุ่นวายทางโลกมันมากมี เราควรที่จะหน่ายได้แล้วว่าเรื่องพวกนี้เราควรที่จะหลีกหนีหลีกเร้นภาวนานะสงบระงับแล้วก็ไป นั่นหลายท่านที่ท่านมีคุณูปการท่านเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านไปท่านเรียบๆง่ายๆอยู่บ้านก็ นะสงบระงับไปแบบบ้านๆคือไม่ได้สนใจใครก็ใส่ชุดก็ชุดเรียบง่ายแล้วก็ไปนอนก็เป็นสุขหลับก็เป็นสุข เผลอๆนั่งสมาธิแล้วก็ไปนี่ก็มีนะคุณโยมนั่งสมาธิแล้วไป ในบ้านเนี่ยเป็นคฤหัสถ์ธรรมดาเนี่ยดูสิเขามีความตั้งเจตนาในการที่จะ ละวางกิเลสทั้งหลายแล้วก็ทิ้งเงินทิ้งทองไว้ทรัพย์สินไม่ได้เป็นของเขาแล้วให้รุ่นต่อไปเข้าไปบริหารจัดสรรเอาตามเหตุตามปัจจัย คือไม่เอานะยามอยู่ก็ตั้งใจปฏิบัติไว้ยามจากไปก็ทิ้งทั้งหมดแล้วก็ไป อย่างสงบระงับนะไม่มีกองกิเลสติดพัน นี่ก็มี ฉันสงบควรเป็นเป้าหมายเราจึงพยายามปูทางกันอย่างผู้ที่มาในสถานที่นี้นั้นจะรู้เท่าทันว่าเราชอบความสงบ คือเราไม่มีกิจกรรมบันเทิงเลย นะให้เป็นไปเพื่อความสงบร่มเย็นนะอยู่ให้มันเป็นสุข ใช้ชีวิตในการปลดเปลื้องเรื่องของเหตุแห่งทุกข์ให้มันสลาย เมื่อเหตุแห่งทุกข์มันดับนะตัวทุกข์ที่เป็นผลมันก็ไม่มีให้เว้นแต่อดีตเราทำของเราไว้อันนั้นก็ต้องเป็นผลกรรมตามไปอันนั้นว่ากันไม่ได้เพราะว่ามันทำไปแล้วคุณโยมเราได้แต่รับ แล้วก็ปล่อยวาง งั้นความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเองไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อความสุขเลยแต่เกิดขึ้นเพื่อความทุกข์ทั้งนั้น เราต้องรู้เท่าทัน แล้วก็ต้องพยายามป้องกันไว้ ฉันเหตุใดที่เป็นเหตุทุกข์เราทำมันสิ้นไป ดับเหตุทุกข์ซะได้มันก็สบายคุณโยม นี่คือความสงบที่เป็นเป้าหมาย ที่เราทุ่มเทกันไว้ทุกวัน มาที่นี่ทำวัดสวดมนต์แผ่เมตตา นำพาญาติโยมปฏิบัติเช้าค่ำ นะกุศลทั้งหลายที่ เราได้ร่วมกันน้อมนำ นะเป็นประโยชน์อันเลิศล้ำเพราะลูกหลานเองก็พลอยอนุโมทนาเนี่ย คือถ้าพ่อแม่ดีกลับไปบ้านเนี่ยลูกหลานก็พลอยโมทนาดีใจว่า นะพ่อแม่ก็วัดก็วานะ แล้วก็สร้างแต่บุญกุศลมีความยิ้มแย้มแจ่มใสมีความเมตตาเกื้อกูลลูกหลานทุกคน นะเพราะว่าท่านจะเอามรรคเอาผลเนี่ยท่านต้องเป็นผู้ที่ได้ยนความสงบร่มเย็น นั่นมันต้องของจริงคุณโยม ฉันไม่ใช่ว่ากลับไปด่าทอ ว่าร้ายหงุดหงิดโมโหในคนละเรื่องนะ วันก่อนไปบรรยายงานปฏิบัติธรรมที่ลพบุรีก็บอกไว้เสมอว่าเราเนี่ยต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่งั้นแล้วก็ขายหน้าพระผู้พานะปฏิบัติ ไม่ใช่กลับไปก็ใส่เลยนะไม่เจอสามีมาหลายวันปฏิบัติหลายคืน กลับไปหลับตื่นก็โอ้โหโมโหโกรธานะ ใส่กันตุบตับตุบตับเป็นอย่างนั้นนะชุดขาวที่ว่านี่ซักไม่ทันเลย และตัวเองปากไปก่อนแล้วบนโอ้สารพัดสารพันก็ทำให้เขาเสียหายเขาก็จะว่าให้ไปทำอะไรมาที่วัดเก็บกดมาหรือไงวะ งั้นกลับไปต้องนิ่งสงบนะชื่นชมแล้วก็ชื่นใจเขาอนุโมทนา เขาจะทำอะไรก็ช่างแล้วก็นิ่งสงบ นะนำพาเขารู้เราเนี่ยไม่ได้หวือหวา ในเรื่องเหล่านั้น นะบางคนทิ้งจานไว้ เต็มอ่างล้างจานเลยก็ลองเช็คของกัน เราไปถึงเราเจอกันก็กลับหมุนหันเนี่ย ยังไม่ทันได้ว่าเลยว่าอย่างนี้อย่างนั้นไม่ถามไถ่เลยเขามีอะไรกันทำไมจานเยอะจังนึกว่าจะให้เราล้างอยู่คนเดียวหงุดหงิดนี่โมโห เราก็ต้องยิ้มแย้มโอ้เตรียมจานไว้เยอะเลยแหมอยู่วัดอยู่วาล้างแต่ถาดธรรมดาหนึ่งใบ กลับมาบ้านได้ออกกำลังกายบ้างได้ล้างจานในวันนี้ได้ถูบ้านได้ซักผ้าโอ้ขอบใจมากลูกหลานจะได้ตกใจมากมีว่าทำไม ท่านไปปฏิบัติธรรมกลับมาไม่บ่นสักคำอย่างนี้โอ้น่าปลื้มใจแถมขยันสิ นะมันอยู่ที่เราคุณโยมนะละได้ลดได้ชนะได้นะเป็นสุข นะเราชนะใจของเราชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ชนะคนละโมบด้วยการให้ชนะคนตระหนี่ด้วยความเอื้อเฟื้อไปชนะคนไม่จริงใจด้วยคำสัตย์จริงของเราทำอะไรทำให้มันจริง นะพอทำจริงซะแล้วก็สบายวันนี้โยมท่านมาตามดู มาเยี่ยมมาหามาชมว่าเราเนี่ยเบิกของเข้ามาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของโรงไม้สักนะอยู่ที่ลพบุรีคุณพ่อวิเชียรแคนทอง ท่านก็ให้ลูกหลานพามาเยี่ยมชมว่าสถานที่เรานั้นเนี่ยที่เบิกของเข้ามาเนี่ยเอาไปขายที่ไหนหรือเปล่าว่างั้นพอเห็นตั้งเรียงรายจัดเป็นระเบียบมีระบบสะอาดสะอ้านครบครันท่านเห็นท่านปลื้มใจปิติมันเกิดนี่ก็พร้อมที่จะเกื้อกูลต่อเนื่องไปเพราะเห็นชัดเจนคือทำจริงคุณโยม เพราะท่านไปเจอแล้วนะมีวัดแห่งหนึ่งท่านถวายไป100,000มั้ง เราก็หวังว่าเขาจะไปพัฒนาอย่างนั้นอย่างนี้ท่านไม่คิดอะไรหรอก แต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วก็หายวับไปนะก็ไม่มี คนที่เขาทราบข่าวอย่างนี้เขาก็หน่ายหนีนะเขาเอ๊ะไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนวะแต่ตัวท่านท่านไม่ว่าให้แล้วแล้วกันนะท่านไม่ได้ติดใจแต่คนที่รู้ข่าวเขาก็ตามไปดูมันเป็นยังไงอย่างนี้นี่ก็มีนะคุณโยม เดี๋ยวว่าแต่ท่านเลยเราก็เจอนะ เรื่องพวกนี้ก็เจอกันมาเยอะงั้นเราก็รู้อย่างนี้แล้วก็ชนะคนไม่จริงใจด้วยคำว่าทำจริงๆสัตย์จริง งั้นทำอะไรทำมันจริงจังทำมันชัดเจนมันก็จะง่าย อย่างการซื้อที่ของเราซื้อที่เสร็จแล้วก็เอาโฉนดมาตั้งไว้ในชัดเจนในส่วนนี้นะมีขอบมีเขตเราทำมันถูกต้องซะ เราก็หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขทุกทีนะไม่ใช่ว่าทำซะเละเทะอย่างนี้แล้วก็รุ่นต่อไปนายหนีต้องมานั่งวิ่งหาเขตหาแนวกันวุ่นวายเนี่ยก็ไม่ควร นะงั้นวันนี้ก็ฝากไว้ในเรื่องของบุญด้วยคุณโยมท่านใดที่มีศรัทธาเนาะ นะ0619199149 กิ้งกลางกันโทรศัพท์สื่อสารกันได้ วันนี้เวลาหมดแล้วก็ขอความสุขความสวัสดีให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีความอิ่มเอมทั้งใจทั้งกายในการนี้นะค่ำคืนนี้ขอให้เราระลึกถึงคุณงามและความดีนะประโยชน์อันใดที่พึงได้พึงถึงเมื่อวิสัยในการนี้ขอประโยชน์พึงได้พึงถึงเหล่านี้จงบังเกิดมีกับพวกเราทุกคนทุกท่านเถิดนะวิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโนจตารโรธรรมวจันติอายุวันโนสุขังพระหลังค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอเจริญพร